เอารถมาติดฟิล์มจ้ะ ตอนนี้เราเอารถมา wrap นะคะ wrap อะไรบ้างครับ
ก็ทั้งคันมีเคลือบเซรามิกรอบหนึ่งแล้วก็ สาม
เราต้องทิ้งรถประมาณสามวัน สวัสดีค่ะ Prima Journeys EP เนี่ยนะคะ จะพาทุกคนไปติดฟิล์มกระจกไป wrap รถกันนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายยังไงก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
มาเริ่มตั้งแต่วันที่ออกรถ หลังจากรับรถเสร็จเราก็มาติดฟิล์มกระจกกันเลย เรามากันที่ Vigo Car Studio มาถึงทีมงานก็เริ่มติดตั้งอุปกรณ์กันรอยต่างๆ
อันนี้
และไอ้ไอ้เหลืองๆคืออะไร
เขาดันกระจก ถ้าเราปิดปุ๊บอะแล้วกระจกไม่ได้ลดลงอะกระจกจะแตก
อืม
<laughs> เขาก็เลยดันไว้ก่อน นี่นะครับบานหน้าติด เอ็กซ์ อี สามสิบ นี่บานหน้า
บานหน้า
ใช่ ส่วนบานบานข้างๆ ใช้ตัว Black Phantom หกสิบ ข้างๆนี้
มันต้อมหกสิบ
ใช่ Passenger แล้วก็ Driver ส่วนเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของตัว Passenger ข้างหลังเบาะผู้หลัง
เอ้าเหรอทำไมต่างกันอ่ะ
เบาะนั่งแบบ ข้างหน้าของ Tesla มันจะ สว่าง ส่วนบานหลังก็จะทำมืดมาให้แล้ว ก็เลยต้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยต้องก็เลยต้องทดฟิล์มมาให้มันเสมอกัน
ทำไมเท่ากัน
อันนี้ก็คือบรรยากาศการติดฟิล์มนะคะทุกคนก็คือทีมงานจะลุยกันแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราติดฟิล์มหมดเลยนะคะ ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง อ้อ ยกเว้นบนหลังคาค่ะที่เราไม่ได้ติด ค่าเสียหายประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ว่ามันจะมีตัวโลโก้อะค่ะ เป็นลายน้ำ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็สามารถเอาน้ำยาล้างเล็บล้างออกได้เลย
อ๋อ ได้ครับผมโอเคครับ
ระหว่างนี้มันอาจจะมีคลื่นน้ำนะคะ แต่ว่ามันเป็นประมาณสี่
นี่เราซื้อพรมมาด้วยนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเราแบกพรม ตอนที่ไปรับรถ ก็จะมีพนักงานของ Tesla ช่วยปูพรมให้ แต่วันนี้เรามาติดฟิล์มแล้วก็มีพนักงานของ ร้านช่วยปูพรมนะครับ ส่วนข้างในผมปูเองไปก่อนรอบหนึ่งนี่ก็จะมีพนักงานมาช่วยอย่างนี้ ฟรีนะครับ เป็นบริการส่วนหนึ่งของทางร้าน
แต่พรมไม่ฟรีนะทุกคน Tesla ไม่ได้แถมมาให้ค่ะ ค่าเสียหายของพรมและอุปกรณ์อื่นๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
เอฟ เอ็น เค
ตอนนี้เราเอารถมา wrap นะคะ wrap อะไรบ้างครับ
ก็ทั้งคันมีเคลือบเซรามิกรอบหนึ่งแล้วก็ wrap รถ wrap ที พี ยู ใส
อันนี้เจ้าของรถที่เอารถมารับเรา <laughs> เพราะเราต้องทิ้งรถไว้ประมาณกี่วันนะ
สาม
เราต้องทิ้งรถประมาณสามวันนะคะ
เจ้าของรถที่แท้จริง
โดยสาเหตุที่เรานำรถมาแรปหรือเคลือบเซรามิก เพราะว่าเราเดินทางไกลไปกลับต่างจังหวัดบ่อยๆ ก็กลัวรถเป็นรอยจากพวกเศษหินเศษดินต่างๆตามทางค่ะ หลังจากที่เรานำรถมาไว้นะคะ ก็รอไปประมาณสามวันก็จะได้รับรถ
โอ้ทุกคนตอนนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่
ที่เท่าไหร่อ่ะที่หก
นี้ที่หกนะคะ วันนี้เรามาเรามารับรถที่เรามาแรปกัน
July ใช่ เอฟ เอ็น เค ขอนแก่น
วันนี้ครับพี่หายายมาด้วยวันนี้ I give you นี่นะ
โดยที่ค่าเสียหายรอบนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท เริ่มจากล้างรถ เคลือบเซรามิก ติดฟิล์ม ที พี ยู ความหนา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไมครอน อ้อ แล้วก็ห้ามล้างรถประมาณ สิบสี่ วันนะ
โอ้เงากว่าเดิมนะ
ใช่แวบเลย
ถ้าจะมีฟองอากาศเป็นเรื่องปกติครับ
อ๋อ
ก็เจ็ดวันถึงสิบสี่วันก็ฟองอากาศจะหาย
อ๋อ
อยากรู้พอดีอ่ะอันนี้มันเป็นเหมือนฟองอากาศนะ
ใช่ใช่
ก็เหมือนจำได้ว่าทุกๆหกเดือนที่เข้าไปเช็คได้ด้วย
ใช่ ทุกคนเนี่ยต้องเข้าไป service อาจจะมีแบบ โดนโดนอะไรบ้าง อาจจะโดนเศษโดนอะไรก็เข้าไปเช็คกับเขา ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า หรือว่าแบบฟิล์มเอ่อเพเยอะออกมาเงี้ยเขาก็ได้เก็บงานให้
โอเคค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้สาระความรู้และก็ความสนุกนิดหน่อยนะคะ ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Prima Journeys ไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยเกี่ยวกับ TESLA เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย